อรุณสวัสดิ์ค่ะชาวโลก พักดื่ม กาแฟเย็นกับข้าวเหนียวปิ้งก่อน เชียร์ คลื้มมาอีกแล้ว ฝนอย่าเพิ่งลงเม็ดเนอะ
ฝนอย่าเพิ่งลงเม็ดเน้อ
ขอถอนหญ้าต่ออีกสักหน่อย เพราะบ้านกำลังจะกลับมาในอีก2 วันเนี่ย ต้องรีบเคลียร์งานการ ไม่รู้จะเริ่มอะไรก่อน ทุกสิ่งทุกอย่าง everything on me คือแม่บ้านมืออาชีพนะไม่ได้เป็นกันง่ายๆคุณผู้ชม <laughs> สมัยก่อนทำงานประจำ <laughs> เลิกงานแล้วก็ยังได้กลับบ้านพักผ่อนนะตอนนี้นะ เป็นแม่บ้านเนี่ยแบบ งานมันไม่แล้วไม่เสร็จนะมันก็ต้องแบบ ทำไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่นั่นแหละ อ่ะกินข้าวเหนียวปิ้งเจ้าอร่อยด้วยกันค่ะลองท้องก่อนไส้เผือกกวนนะ เป็นยังไงบ้างผักย่างเรา ชมสวนหน่อยพอได้ผ่อนคลายนะคะ เครียดจากฟังข่าวโควิดมากๆก็มาอยู่กับต้นไม้ พวกนี้ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะ
Okay.
เสพข่าวมากๆทีแล้วก็หดหู่แล้วก็แบบ สถานการณ์มันก็ย่ำแย่ขึ้นทุกทีเนาะ ข่าวดราม่าไม่มีเตียงนอนรอเตียงจนแบบเดทอยู่กับบ้านในเมืองไทยเราก็มาถึงจุดนี้ กันแล้วนะคะงั้นก็พยายามดูแลสุขภาพนะอย่าป่วยดีที่สุดนะโดยเฉพาะโซนสีแดงนี่ ป่วยแล้วก็คือไม่มีเตียงนะคะ กว่าเขาจะมารับคุณเนี่ย ยุ่งยากหลายขั้นตอน ใช้เวลาบางทีมันอาจจะสายเกินไปก็ได้ฉะนั้นก็พยายามดูแลสุขภาพ ถ้าเขาให้ฉีดวัคซีนก็รีบไปฉีดป้องกันตัวเองซะ อ่ะพักมาคลายเครียดกับผักของเราดีกว่า
Okay.
อันนี้เป็นสลัด หรือผักกาดหอมธรรมดาเนี่ยนะคะพันธุ์ของไทยอายุกล้านี่ประมาณ7
Okay.
วันละ คือเพาะไม่เยอะ กลัวจะเตรียมดินไม่ทัน ช่วงนี้แล้วก็สเปรย์น้ำให้เขา เช้าเที่ยงเย็นไม่สลัดเนี่ยเป็นพืชเมืองหนาวนะเขาต้องการ ความเย็นแล้วก็ความชื้นพอสมควรนะก็ย้ายไปลง
อายุ 7 วัน
หลุมเพาะเป็นต้นเดี่ยวๆนะให้เขาเจริญได้เต็มที่นะคะ อยู่ในหลุมเพาะ2 สัปดาห์นะก็รวมเป็น3แล้วใช่ไหมอันนี้เป็น1นะ ก็ต้องย้ายลงกระถางหรือว่าถุงดำหรือภาชนะปลูกของเราเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเขาอยู่ในนั้นต่อไปอีก จน อายุ เก็บเกี่ยวนั้นประมาณ 45 วันนะคะ
Okay.
ก็นี่แหละเป็นพืชอายุสั้นที่แบบน่าสนใจนะปลูกแล้วก็ได้กินเร็วเย็นนะย้ายกล้าแนะนำให้ช่วงเย็นรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ย้ายเนี่ยกล้าน้อยๆนี่ไปใส่ในถาดหลุม2 นิ้วค่อยทำไป เพลินๆไปงานอดิเรกแต่อย่างน้อยก็ได้มีผักกินก็พยายามมาให้ความชื้นมารดราดน้ำหมักอยู่ทุก3 วัน 5 วันช่วงนี้ก็ชื้นดีอยู่นะเป็นหน้าฝนอย่าปล่อยให้หน้าดินแห้งนะคะ หมักไปอีกสักไม่เกิน2 เดือนก็ได้ใช้แล้วเนี่ย แต่ช่วงนี้ก็มี
Okay.
ใบไผ่อยู่ข้างหลังก็จะเอามาหมักใบไผ่เนี่ย จริงๆใช้ได้เลยแต่ว่า มันยังไม่ละเอียดนะยังใหญ่ๆอยู่ก็จะเอามาหมักเป็นปุ๋ยหมักใบไผ่ หมักแค่ไม่เกินเดือนได้ใช้แน่นอนเพราะเขาย่อยสลายไปเกินครึ่งทางแล้วนะ เอาน้ำ EM มาราด ใส่เท่าไหร่ก็ไม่มีผลต่อต้นไม้นะไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีสารตกค้าง คือมีแต่ได้กับได้นะ ประหยัดสตุ้งสตางค์ในกระเป๋าอีกเพราะว่าปุ๋ยทุกวันนี้ก็แพงนะไปซื้อปุ๋ยค้างคาวในกระสอบละ800แพงมากนะปุ๋ยยิ่งเป็นปุ๋ยออร์แกนิกปุ๋ยอะไรนี่ก็จะแพงเดี๋ยวจะขอรด ต้นกล้าและถอนหญ้าเพิ่มอีกสักหน่อยนะคะ อ๋อคลึ้มอีกละ อย่าเพิ่งฝนลงเม็ดนะยังถอนหญ้าไม่เสร็จเลย อีกแค่2 วันคุณพ่อบ้านก็จะกลับมาแล้ว <laughs> ต้องรีบเคลียร์งานการว่าไงลูกว่าไง ยายโอนี้ฟัดยายโอนี้ตั้งแต่เช้าเลย เมื่อเช้านี้ก็เลยได้แยกขังเดี่ยวกัน ชิโร่ว่าไงหิวแล้วเหรอ ตื่นมาแล้วก็กินเนี่ยกินแล้วก็แทะทำลายข้าวของ โอชิโร่นี่ อุ้มไม่ขึ้นแล้วนะ น่าจะหนักเกิน25 กิโล อย่าไปเห่าเขาลูกอย่าไปเห่าดาบดำอยากจะออกไปซ่าข้างนอกยังออกไม่ได้ลูกยังออกไม่ได้ต้องทำหมันก่อน โอนามิต้องทำหมันก่อนโอชิโร่ตอนแล้ว เหลืออีก3 นางก็เยอะเยอะดาบดำดาบดำระวังรถ ดาบดำนะ
Okay.
ดาบดำมา standby ละเข้างานตั้งแต่6:30 นอนเอกเขนกนอนทั้งวันนอนรอรับอาหาร <laughs> รอรับค่าจ้าง ที่นอนประจำหล่อนซะดาบดำ มานี่มานี่มา standby นี่เลย
Okay.
มานี่ ฝึกงานฝึกงานลูกฝึกเป็นการ์ดร้านกาแฟนะ โอเค <laughs> เดี๋ยวพี่จะพาไปฉีดวัคซีนนะลูก ดาบดำผู้โดดเดี่ยว ไข่เธอดีขึ้นแล้วยัง กินยาแก้อักเสบแล้วไข่ดีขึ้นแล้ว โอเคโอเค standby อยู่นี่ไม่ต้องไปวิ่งตามตัวใหญ่หรือเปล่าเข้าใจเปล่า
Okay.
นอนลูกนอนโอเคโอเคเผื่อมีอะไรพี่เรียกใช้นะอย่าไปไหนนะ
Okay.
ทำงานให้คุ้มค่าจ้างหน่อย <laughs> ข้าววันละ4 มื้อของว่างอีกต่างหาก